อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ๆอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระที่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเช่นเคยนะคะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศค่ะพี่ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดความสูงให้ชมนะคะพี่ เป็นรูปหล่อพระพิฆเนศค่ะพี่จ๋า นี่นะคะเก่าสวยค่ะพี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดสามดอกค่ะ อ่านี่นะคะพี่ความสูงนะคะพี่จ๋าความสูงนี่อยู่ประมาณสามนิ้วโดยประมาณเกือบเกือบสามนิ้วนะคะพี่อ่ะความสูงประมาณนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่สองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สามค่ะสามเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนปีสี่สามค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่หมุนปีสี่สามนะคะ ปู่หมุนมีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่สามจุดนะคะด้านบนด้านตรงนี้แล้วก็ด้านล่างค่ะพี่อ่ะเหรียญหลวงปู่หมุนปีสี่สามค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มค่ะพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วปีสองห้านะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อเพิ่มค่ะพี่วัดกลางบางแก้วปีสองห้าค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะ นี่นะคะอ่ะหมายเลขที่ห้าค่ะ ห้าเป็นเหรียญจอบนะคะพี่ จอบหลวงพ่อปไหลค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่หกค่ะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าเป็นองค์สีทองค่ะพี่ เตารีดปู่ทวดองค์สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋าเจ็ดเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าองค์เล็กค่ะพี่อ่ะ นี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ปู่ทิมแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่นะคะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดค่ะ เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะพี่วัดเขาถ้ำวัดวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ศรีค่ะพี่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะคะพี่จ๋า จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงปู่ศรีนะคะพี่อ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดค่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่ นี่ค่ะเก้าเป็นพระปางเปิดโลกเนื้อดินนะคะ หมายเลขเก้าเป็นพระปางเปิดโลกค่ะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สิบเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลังนะพี่ปิดตามีร่องรอยการปิดทองด้านหลังมีลายยันค่ะ พระปิดตามีร่องรอยการปิดทองหลังยันนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขที่สิบค่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่พี่อ่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นปีหนึ่งห้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋า จอบเล็กหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองค่ะสิบสองเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหล่อปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขสิบสามค่ะพี่เป็นรูปหล่อหนุมานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ รูปหล่อหนุมานเนื้อทองผสมนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ รูปหล่อหนุมานเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่พ่อปานขี่น่าจะเป็นขี่นกเนาะพี่เนาะอ่ะเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ นี่นะคะอ่ะหมายเลขที่สิบห้าค่ะพี่สิบห้าเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขค่ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋าวัดสาลีโขค่ะ ผิวยังดูสวยอยู่นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มีพศบอกนะคะพี่เป็นปีสามสี่ค่ะหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขปีสามสี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกค่ะสิบหกเป็นเหรียญนามปีจตุคามนะคะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ เหรียญนามปีจตุคามนะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ขามาแบบนี้เลยค่ะเหรียญนามปีนะคะพี่จ๋านามปีจตุคามแม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามานะคะพี่ๆเขาบอกว่าเป็นเหรียญนามปีจตุคามนะคะข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่อ่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆหลวงปู่สุขค่ะหมายเลขที่สิบแปดค่ะพี่ สิบแปดเป็นพระพระประธานพรนะคะพี่จ๋าพระประธานพรกุมหาธาตุสุโขทัยค่ะ นี่นะคะพี่เป็นเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่มีคราบความเก่านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระปางประธานพรนะคะพี่จ๋ากรุมหาธาตุค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่าหมายเลขสิบเก้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ มีคราบความเก่านะคะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นสถูปค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่สิบเก้าค่ะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบค่ะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าพ่อกวยหลังยันนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเอมเนื้อทองผสมค่ะเก่าสวยนะคะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะพี่พ่อเอมเนื้อทองผสมค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้สามร้อยบาทค่ะพี่อ่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงาค่ะ สมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงาค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่หลวงพ่อกวยค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นองค์เล็กนะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นพระวัดพลับนะคะพี่ วัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ นี่ค่ะพระวัดพลับพิมพ์วันทามีร่องรอยการลงรักปิดทองเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่เอ้ยยี่สิบหกค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะนี่เป็นหมายเลขยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสายค่ะพี่วัดหนองสองห้องนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่นะคะยี่สิบเจ็ดเป็นพระขันนะคะพี่จ๋าพระขันเนื้อทองเหลืองด้ามงาค่ะพี่มีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะพระขันด้ามเป็นงานะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าความยาวนะคะพี่ตั้งแต่ตรงปลายนะคะพี่จ๋าจนมาถึงตรงนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะพี่อ่ะพระขันด้ามงาหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่เนื้อทองเหลืองด้ามงาแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ มาในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋าฝังตะกรุดค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋าปิดตาพ่อเทียนวัดโบสถ์ฝังตะกรุดค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดนะคะพี่พี่ เขาบอกว่าฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋า ไม่แน่ใจว่าฝังตรงไหนนะคะพี่อ่ะ นี่เป็นเอ่อพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ ผงสุพรรณเนื้อหาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระผงสุพรรณหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่เตารีดหลังชอชิงสามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองเป็นเหรียญหล่อสมเด็จลุนนะคะ เหรียญหล่อสมเด็จลุนค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเป็นรูปไข่ด้านบนเป็นรูห่วงห้อยค่ะด้านหลังมีร่องรอยการจานชัดสวยนะคะพี่เหรียญหล่อสมเด็จลุนสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบสามนะคะพี่เป็นเอ่อ พระศรีวลีนะคะพี่จ๋าศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่ๆสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ สามสิบสี่ค่ะพี่ สามสิบสี่เป็นพระปิดตากนกข้างนะคะ พระปิดตากนกข้างค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่านะคะข้างหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่ เอ้ยเหรียญเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะเหรียญหลวงปู่ศุกร์วัดโพไซทองนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเก่านะคะพี่หลวงปู่ศุกร์วัดโพไซทองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่ สามสิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นพระเอ่อเป็นขวานนะคะพี่ขวานงาแกะค่ะ เป็นขวานงาแกะมีจานนะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่อันนี้ทำจากงานะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ ขวานงาแกะมีร่องรอยการจานนะคะพี่ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ความยาวอยู่ที่นี่นะคะความยาวประมาณเกือบเกือบสามนิ้วนะคะพี่ถ้ารวมเอ่อปลายด้านบนของขวานขวานนะคะพี่อ่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพื่อนๆด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่จ๋าอ้าววันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ กราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า